รู้แล้วว่าเราต้องทำ successmore มันยากไหมอ่ะ สรุปเลยนะ successmore นะคะ ถ้ามันมีคนจบป หก ทำได้ ถ้ามันมีคนไม่ได้เรียนหนังสือทำได้ สงสัยไหม ทำไงวะ ทำไมทำได้ เล็กบอกเลยนะ successmore มันชวนคนมาแค่ทำแค่สามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งสมัครสามร้อยเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะสามร้อยเราได้คำว่าธุรกิจ ชวนคนซื้อหวยสามร้อยเนี่ยชวนง่ายกว่าคนมาสมัคร successmore อีกนะ มันยากตรงวิธีคิดอะถูกซื้อหวยนะไม่รู้ถูกชาตินี้ชาติหน้านะ แต่ successmore ชาตินี้สำเร็จได้แน่นอนอะแต่หลายคนไม่กล้า คิดเยอะสามร้อยบาทเราได้ธุรกิจค่ะ ซื้อหวยมากกว่านี้ยังไม่คิดเลยนะคะเพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นธุรกิจอย่าคิดเยอะ ข้อที่สองค่ะ พอเรานะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแล้วสามร้อยบาทเราก็แค่เลือกหุ้นส่วนธุรกิจซึ่งมีกี่ขนาดคะ
สอง
เล็กกับใหญ่เล็ก สี่พันห้าร้อย ค่ะโอกาสหลักแสนค่ะ มีโอกาสมีรายได้หลักแสนซื้อของ สี่พันห้าร้อย ค่ะ กินใช้อะไรก็ได้ใน successmore ปกติไม่ซื้อที่นี่ซื้อที่อื่นไหมคะ ซื้อ ห้าพัน ก็หมด ห้าพัน ได้เป็นลูกค้าอยู่ดีใช่ไหมที่อื่นอ่ะ แต่ซื้อที่นี่ สี่พันห้าร้อย ได้เป็นหุ้นส่วนเล็กทางธุรกิจทำครั้งเดียวจบตลอดชีวิต อย่าพูดว่าไม่มีเงิน สี่พันห้าร้อย ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรแล้ว ซื้อของได้ของไม่เรียกว่าลงทุนด้วยค่ะ ซื้อยาสีฟันไปได้แปรงไหมคะ แปรงนะคะซื้อของไปได้ใช้ตำแหน่งใหญ่นะคะครั้งเดียวจบเหมือนกัน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ทั้งสองตำแหน่งนี้ทำครั้งเดียวตลอดชีวิตเมื่อเก้าปีกว่าที่แล้วเล็กก็เลือกตำแหน่งใหญ่ทุกวันนี้รับรายได้มาจากหกสิบห้าล้านแล้วยังไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย